เจ้าภาพ วันนี้เจ้าภาพสองท่านที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไปแล้วที่อาตมาประกาศ มาไหมวันนี้เจ้าภาพภัตตาหารหลักมาไหม ถ้าไม่มาก็ เรียนเชิญโยมเจริญพรโยมผู้ชาย เจริญพรโยมผู้ชาย จุดธูปจุดเทียน คณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาจากชลบุรีพัทยาก็ มาด้านหน้านิยมถวายพานศีลเด้อถวายพานศีล สมาทานศีลครูบาเด้อนี่ ที่เดินทางมาจากชลบุรีพัทยา มามามานี่ใช่ไหมครับ เดิน อ๋อครับ คุณวิเชียรไลละวิทย์มงคล ที่อยู่ประเทศสปป.ลาวก็เรียนเชิญเจริญพรมาร่วมถวาย พานศีลฮะเรียนเชิญเจริญพรโยม เจริญพรมาถวาย อ่ะเราก็ยกยกยกขึ้นเลยยกขึ้นลอยยกลอยเออยกลอยเอออาจารย์ อ่ะศรัทธาญาติโยมก็กลับไปนั่งที่เดิมก่อนเด้อ เราก็จะได้สมาทานศีลไหว้พระก่อน อ่ะเราศรัทธาญาติโยมอ่ะกราบพร้อมกันเด้ออ่ะกราบ อ่ะกล่าวคำบูชาพร้อมกันเด้อศรัทธา อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหัง สัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ สมาทานศีลเบญจศีลพร้อมกันนะครับ